นี่นะคะก็เป็นหน่อของต้นนางกวักนะคะ ที่แม่แอมได้แยกออกมาทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ก็คือได้4ต้นนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตอนที่เราขุดออกมานะคะราก สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ เพื่อนๆคะ วันนี้นะคะแม่แอมนะคะก็จะมา ทำการขยายพันธุ์นะคะ ในส่วนของต้นนางกวักนะคะ ที่เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ที่ก่อนหน้านั้นแม่แอมได้ลงคลิปไปนะคะว่า ต้นนางกวักเนี่ยค่ะคือเป็นไม้มงคลนะคะ แล้วเขาก็ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงดูง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งการขยายพันธุ์ของต้นนางกวักเนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะแตกหน่อออกมาบริเวณรอบๆต้นแม่นะคะ เห็นไหมคะ ซึ่งตอนนี้นะคะต้นนางกวักนะคะ ต้นเล็กๆเนี่ยเขาก็ได้แตกหน่อออกมาอีกเพิ่มอีกนะคะ วันนี้แม่แอมก็เลยจะมาทำการ แยกเขาออกจากต้นแม่นะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราน่าจะได้สักประมาณ4ต้นนะคะ ก็คือจะเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะ 1 2นะคะ แล้วก็3นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะเป็นต้นที่4นะคะนี่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ปกตินะคะในการขยายพันธุ์ต้นนางกวักของแม่แอมนะคะ แม่แอมก็จะใช้ มีดนะคะ เป็นมีดปลายแหลมคมๆแบบนี้นะคะ ตัดลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆที่บริเวณในส่วนของ ต้นเล็กนะคะ ที่เขาแตกหน่อออกมาใหม่นะคะ แอมก็จะใช้มีดค่อยๆตัดรากลงไปข้างล่างก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้ ช้อนนะคะ ค่อยๆแซะลงไปอีกรอบนึงนะคะ เพื่องัดในส่วนของหน่อนะคะ ที่ เราต้องการจะเอาออกมานะคะ เราก็จะได้แบบนี้ออกมานะคะเพื่อนๆ ส่วนข้างล่างเขาก็ยังติดรากออกมาอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นต้นแรกนะคะ เดี๋ยวแม่แอมจะทำให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นหน่อของต้นนางกวักนะคะ ที่แม่แอมได้แยกออกมาทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ก็คือได้4ต้นนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตอนที่เราขุดออกมานะคะ รากเขาก็จะติดมาด้วยแบบนี้นะคะ คือในส่วนของต้นนางกวักเนี่ยค่ะ เป็นต้นไม้นะคะที่ ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ บางทีแม่แอมขุดนะคะ ไม่มีรากติดมาเลยนะคะ พอเอาไปลงกระถางไว้แบบนั้นนะคะ เขารากเขาก็จะงอกออกมาได้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆเขาก็ไม่ตายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นเล็กๆนะคะ ปกติถ้าต้นเล็กแบบนี้นะคะ แม่แอมก็จะขุดขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อ นำเขามาขยายพันธุ์อีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ให้เขาต้นใหญ่ไปมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่อันนี้ก็จะได้มา รากยาวเลยนะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่จะนำในส่วนของหน่อของ ต้นนางกวักนะคะ ลงปลูกในกระถางเล็กๆแบบนั้นนะคะ แม่แอมก็จะรองก้นด้วย มะพร้าวสับก่อนนะคะ เพื่อนๆ เพื่อที่เขาจะได้ระบายน้ำได้นะคะ ส่วนดินนะคะ อันนี้ดินเป็นดินที่แม่แอมผสมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในนี้ก็จะมีในส่วนของ ดินอะไรนะคะ ดิน ใบก้ามปูนะคะ แล้วก็เป็นดินกับดินสีดำๆ แล้วก็ผสมในส่วนของปุ๋ยคอกลงไปแล้วนะคะ แล้วก็มะพร้าวสับด้วยนะคะ เขาจะได้มีความร่วนนะคะ รากเขาจะได้เดินดีนะคะ ใส่ดินลงไปค่ะ ดินนี้แม่แอมผสมปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็นำในส่วนของนี่นะคะ หน่อของ ต้น นางกวักนะคะ วางลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็เอาดินทับลงไปเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับการขยายพันธุ์ต้นนางกวักของเรานะคะ เพื่อเพิ่มจำนวนต้นนางกวักของเราให้มีมากขึ้นนะคะเพื่อนๆหลังจากนี้แม่แอมก็จะวางเขาไว้ในที่ร่มสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่อยย้ายสถานที่วางให้เขาอีกก็ได้ค่ะอย่างที่บอกนะคะ ต้นนางกวักเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ง่าย แล้วก็เลี้ยงดูง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นต้นนางกวักนะคะ ที่แม่แอมนะคะ ได้ขยายพันธุ์ออกมาจากต้นแม่ทั้งสองต้นนั้นทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆอย่างต้นเนี้ยค่ะ ตอนที่ขุดเขาออกมานะคะ เขาต้นเล็กมากๆเลยนะคะ เพื่อนเล็กกว่านี้อีกนะคะ อันนี้ใช้เวลาประมาณแค่2อาทิตย์เองนะคะ จากต้นที่เขาเล็กนะคะ เขาก็จะแบบเริ่มใหญ่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ ก็ตัดออกมาตอนที่เขายังอ่อนๆอยู่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นต้นเล็กๆพวกนี้นะคะ ก็คือเป็นการขยายพันธุ์จากต้นแม่ ทั้งสองต้นนั้นนะคะ พอเขาแตกหน่อออกมาเนี่ยแม่แอมก็พยายามที่จะตัดเขาออกมาลงกระถางเลยนะคะ เพื่อที่ หน่อใหม่ๆนะคะ เขาก็จะได้แตกขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ อันนี้จะเริ่มใหญ่ขึ้นมานี้ประมาณ2 เดือนแล้วนะคะ ต้นนี้ ต้นเขาก็จะใหญ่มาประมาณแบบนี้เลยนะคะ อย่างพวกนี้ค่ะ ก็ประมาณ1 เดือนนะคะ ที่เราแยกหน่อเขาออกมาเอาลงมากระถางใหม่นะคะ ก็จะประมาณ1 เดือน ใบเขาเขียวสวยมากเลยนะคะ ลักษณะของใบต้นนางกวักนี่นะคะ เขาก็จะคล้ายแบบบางคนเขาก็เรียกว่าเป็นกวักใบโพนะคะ หรือว่าเป็นรูปทรงรูปหัวใจนะคะ เพื่อนๆ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีต้นนางกวักนะคะแล้วเห็นเขาแตกหน่อออกมาข้างๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองขยายพันธุ์เขาดูนะคะ เราจะได้มีต้นนางกวักที่มีจำนวนมากขึ้นเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ เขาก็เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้แม่แอมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ